โอเคครับผมมาวันนี้เราจะไปงาน MotoGP Launch กันนะครับผมก็คือที่เห็นหน้าผมเป็นรอยเนี่ยก็คือผมเพิ่งหายจากอีสุกอีใสนะครับผมโหโคตรเซ็งนะ แต่ว่าไม่เป็นไรไปต่อกันได้ผมชิวๆที่ One Bangkok นะครับผม <laughs> มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมงานนี้เราจะได้เจออะไรบ้างนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ทันหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแต่ว่าทันไม่ทันไงเราก็จะไปอะนะครับผม เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผมกับงานนี้นะครับผม let's go ตอนนี้ขอไปขับรถก่อนนะครับผมนี่ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะครับผม <laughs> แต่ว่าผมจะไปกับแฟนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปรับแฟนก่อนนะครับมาขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึงนะครับ let's go โอเค ตอนนี้รับแฟนมาแล้วนะครับผมนี่น้องไอซ์เหมือนเดิม คนเดิมมีคนเดียว
ใช่หรือเปล่า
ใช่ <laughs> สวยแสงลง แต่ว่าแสงแข็งไปหน่อย <laughs> แสงแข็งมาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนดี
ที่ร้านอาหาร
ร้านอาหารเลย ไป let's go
Let's go
เช็คอิน
ถึงแล้ว
ใช่ ที่ร้านเช็คอิน เป็นร้านเปิดใหม่ได้ไม่ถึง5วัน นี่ ไม่ถึง10วัน ไปสั่งกัน ไปสั่ง เฮ้ย ยังไม่ต้องปิด ไปสั่ง นี่ ร้านเช็คอิน
นี่คือที่นั่งภายในร้านนะทุกคน
บรรยากาศ
มันน่ารักมากอะ จริงๆสีร้านก็น่ารัก นี่นะ มีส่วนลด
นี่คือโปรโมชั่นตอนนี้คือลด 35% ถ้ารีวิว
ถ้ารีวิวทุกคนคือ
ลดเยอะนะ
ด่วนๆ
นี่ครับคือร้านใหม่ สุขุมวิท 65 นี่เช็คอิน สุขุมวิท 65 เป็นร้านแบบเล็กๆนะครับ แบบทรงแบบว่าเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างนี้ อันนี้คือแบบคล้ายๆแคมปิ้งนะครับผม เดี๋ยวผมอยากไปให้ดูฝั่งนู้นจัง นี่ข้ามไปให้ดู นี่คือ หน้าร้านนะครับผม มากันได้นะครับเดี๋ยวผมข้ามกลับก่อน <laughs> หน้าร้านก็ต้องระวังรถหน่อยนะครับผม เพราะว่ารถจะผ่านมาเรื่อยๆนะครับ นี่ รถผ่านมาอย่างนี้เลย <laughs> แต่ว่าอาหารคืออร่อยมากนะครับผม แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ
นี่กดไข่
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เมนูเลยเดี๋ยว เพราะเราต้องรีบไปวันแบงคอกแล้วตอนนี้
ทุกคนเราได้เบอร์เกอร์มาแล้ว ซึ่ง มันอร่อยมาก
โปรดเลี้ยวที่ซอยสุขุมวิท67 ซอยศรีจันทร์
เนี่ย ทุกคนดูความแบบ เยิ้มของซอสไก่คือดีมาก แล้วแบบ แป้งนุ่มมากทุกคน นี่เดี๋ยวเรามากินไก่ให้ดู อร่อยมาก คือจริงๆเขาให้ถุงมือมานะ นี่ แต่ว่า มันเยอะอ่ะ แล้วเรากลัวว่ามันจะเลอะ เราก็เลย ใช้ ส้อมกับมีด ซึ่งมันตลกมาก แต่ว่าเพราะเราหิวมาก มีนะ คนที่ได้กิน
พลขับพลขับ
นี่อุ๊ย อร่อยมากทุกคนไปกินนะ ชื่อร้านว่าเช็คอิน
Check In Chicken
Check In Chicken
สุขุมวิท65
ไปกิน แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไป One Bangkok
เออ น่าทำคลิปแยกมาเลยนะ
เจอกันที่นู่นนะ ตอนนี้เรากำลังรอกลับรถ ไปที่ One Bangkok นะ
ทุกคนดู ดูคนทุกคน รอดู
รอดูนะ
ว่าคนเยอะขนาดไหน
ทุกคนรีบกลับรถ
คือตอนนี้ทุกคน5 โมง 5:13
เราอยากเจอมาก ถ้าเราไม่ได้เจอเราจะ บ้าตาย
แล้วไม่รู้ว่าจะทันเปล่ามันจะเข้าทางนั้นได้เปล่า
นี่ระวัง
ขอไปเถอะพี่ ผมรีบ
นี่ระวัง
ไม่ไรไม่รีบขนาดนั้น อยู่ในความปลอดภัย อุ้ยนักแข่งเหรอ
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
เมื่อกี้นักแข่งขับเข้าไป
เฮ้ย เราอยากมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
หน้าขับเข้าไปเห็นปะ
เธอมาเธอเร็วๆ
ใครไม่รู้ ได้ที่จอดรถแล้วทุกคนตอนนี้เรากำลังรีบไปดูนะ แต่ว่าเรามา One Bangkok เนี่ยครั้งแรก
เราไม่รู้ทางเลย
มันเป็นห้างใหม่แล้วก็แบบโคตรใหญ่นะ เป็นห้างที่โคตรใหญ่เลยเราก็แบบต้องมั่วไปก่อน แต่ที่จอดรถคือเยอะนะ เออขนาดเรามาวันนี้มันยังเยอะอะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยดีกว่า ขอเดินก่อน เพราะว่าต้องมั่วทาง เออ เดี๋ยวในห้างอาจจะไม่ให้ถ่าย เดี๋ยวเราหยุดคลิปก่อนก็ได้นะ เออ ไปแล้ว เพราะตอนนี้เราวิ่งอยู่ <laughs> เข้ามูจิไหม ถึงแล้วทุกคน
Buriram Circuit is the first stop of this year's season.
คนเยอะมาก ดู
Tell us a little bit about your thoughts on the Buriram Circuit.
คนเยอะมากครับ
I mean, <clears throat> last year was one of the best qualifying we had. We're going to
กูอยากไปถ่ายรูปกับรถเลยอะ
test
ไม่น่าได้นะ
เราถึงแล้ว คนโคตร เยอะ
next week. Well, in a few days, I mean.
อาจจะ ได้อาจจะได้ นี่ครับ
So
บรรยากาศ
I think is a good track.
ที่ One Bangkok นะครับ ผม โอ้โห
Hopefully, will suit our bike. But
ดู
last test in Sepang was positive for us, so we.
โคตร สวยอ่ะ สตาร์ทแล้วทุกคน สตาร์ทเครื่องแล้ว โอ้ โอ้ เย้
There we go! <laughs> Whoa! Yamaha MotoGP!
เรา ค่อยๆกระดึบเข้าไปทุก
Maybe a couple more technical difficulties here, but
คนค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ เราจะเข้าไปให้ถึงข้างในนะครับ
they will be making their way up here.
ไม่รู้ได้ ป่ะอุ้ยนู่น
We see Maverick
ทุกคนนู่นเป็น ลานโชว์นะ
saying hi to all the fans on the way up.
ลานแบบที่แบบไรเดอร์เขาขับรถเข้ามาอุ้ย
พ่อเขา
อันนี้แบดเดอร์ไง ครับว้า
Welcome. Thank you for joining us here.
เนี่ยมาแล้ว
What happened to your bike there? He didn't want to let you ride on the back.
I don't know. He stopped it, but I don't know.
That's okay. Welcome, Eddie. Welcome you with the fans first. Let's go with the merchandise first. Free your hands up. Who wants some free stuff? Who wants it? Oh, Acosta, welcome.
Welcome to the stage, gentlemen. Now before we start, I think it's time to give away these.
Yeah.
Want to do it?
Yeah.
Do it.
และความดังแน่นอนครับ ขออนุญาตถอยอีกสักนิดนึงฮะ หลายรอบแล้วเดี๋ยวหูจะแตก Whoa! Let's see what you got!
So I hope you enjoy a lot the event, for sure will be super nice and interesting. And I hope to see you really, really soon. Bye bye.
Oh, thank you.
Their beautiful blue outfits here, about to join us on stage. No doubt with a couple of things to hand out to their fans once again. Welcome, welcome, welcome once again, Alex Marquez, Fermin Aldeguer. Welcome, สวัสดีครับ สวัสดีครับ Welcome. How does it feel, guys, to be here up close and personal with the fans? MotoGP Launch 2025.
Thank you. Thank you. Hello to all Bangkok. Hello to all the fans. Yeah, really nice to have this event here. I'm super excited. I'm happy with my first feeling on MotoGP bike.
All right, here we go.
มาร์คมาแล้วมาร์คกับเปโก้
The final team about to join us on stage, making their way
ตัวท็อปตัวท็อป
up through the boulevard here on these two Ducati Lenovo team street bikes. We'll see them up here on the grid, on the stage shortly, and maybe even have the chance to light up one of these Ducatis here on stage.
All right,
All right.
ladies and gentlemen, make some noise.
Come on, guys, the final team. ทีมสุดท้ายแล้วครับผม มากันแล้ว Oh, they're gonna have a race.
Oh,
They're gonna have a race.
really?
<laughs> No.
Oh, they're gonna do burnout.
Burnout, yes, go. Let's go. ยิ่งใหญ่จริงๆครับ ต้องบอกว่า
Man.
ทุกคนที่มานี่คุ้มค่าสุดๆครับ กับสิ่งที่ได้เจอที่ One Bangkok วันนี้ครับ
Oh, wow.
Yeah.
Very nice.
Team principal's not too happy about this, I'm saying. Careful, guys. They know what they're doing. Here we go. Yes.
แฟนคลับ
โอ้โห เอาใจแฟนสุดๆนะครับผมสำหรับ
เอาละเอาละ
นักบิดสองคนสุดท้ายนี้ครับ
Burnout อีกแล้ว Really?
Maybe is he gonna do it? Is he gonna do it?
Really? Really?
เอา burn burn burn
Oh, there we go. Yeah.
อยากดมควัน
Oh!
เอาละครับ
Oh, I think he's taking the whole suit off too, man.
เห็นแล้ว โอ้ yeah จัดไปครับ นี่ครับ อดีตแชมป์โลกทั้งคู่ครับ แชมป์โลก 6 สมัยนะฮะ ปีนี้จะเป็น 7 หรือเปล่าครับ รอดูกัน
มุมนี้ มุมนี้
Oh, look at those hands.
Oh yeah.
More better and better every year and yeah, more passionate. So yeah, let's see, and looking forward to start the season.
Okay, Francesco.
Hi.
Hi.
Are you all good?
Huh?
You enjoying?
Yeah. No.
I'm enjoying.
And okay.
Yes, okay, okay.
All right, Line up, gentlemen.
Make your way up, guys.
There you go.
Very nice. Very nice.
All the fans want this.
นี่โอเค ตอนนี้เราดูเสร็จแล้วที่เขาขึ้นไปพูดกัน
เหนื่อยมากคนเยอะมากทุกคน
เออ แล้วก็ตอนนี้มาเดินเล่นนี่ เป็นมาดูรถมาดูรถ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นรถโรงงานนี่แหละ ที่เขาขับขึ้นไปอ่ะ ที่เขาขับมาเออตรงลายเนี่ย
อุ้ยหน้าเขาแสงตลกมาก อุ้ยหน้าสีฟ้า
โอเค ในส่วนนี้ก็น่าจะจบไปนะครับ เฮ้ย เราเดินมาเจอรถที่ขนมอไซค์ของมาร์คขึ้นมานะครับผม เออ นี่ก็คือรถเอ้ยรถตุ๊กๆนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยเรานะครับผม มีหมดเลยนะ มีทุกคันเลยอะที่ขนมา อันนี้ก็แบบขนพวกรถของมาร์ตินอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เกซินี่อะไรต่างๆนานานะครับผม โอเค เราเดินต่อไปเรื่อยๆ นี่ดูดิ คืออลังการอยู่นะทำดีอยู่นะแบบทำถึงนะ รอบนี้คือทำถึงนะครับผมอยู่ได้เลย ไม่ขายหน้านะ
ใช
เปิดที่ประเทศไทยอ่ะเออก็เป็นอะไรที่เฟี้ยวมาก
่
ดีมาก ตอนนี้เราก็กำลังไปเอาน้ำที่รถ <laughs> แล้วก็อาจจะมาเดินหาขนม
หิวน้ำมาก
เออ หาขนม ตอนนี้
เพราะยังไม่เคยมาวัดแบงคอก
เออ เออ แล้วก็ต่อไปจะเป็นอะไรนะ คอนเสิร์ตของ Slot Machine นะ Slot Machine ก็ไม่น้อยนะคนอ่ะ เยอะนะ เดี๋ยวคนก็น่าจะมารวมตัวกันอีกรอบนึง <laughs> เออ แต่ตอนนี้อยากได้ vivo X 200 Pro อ่ะ เออ เอามาซูมอ่ะ เอามาซูมดูอ่ะทุกคน มันเป็นโทรศัพท์ที่โหดมาก ตอนนี้คือเดินบ่นไปเรื่อยแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเดินไปที่รถก่อนแล้วก็อาจจะไปหาซื้อขนมนี่วางแผนก่อน โอเคไปหาซื้อขนมอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะวันนี้เพิ่งมาครั้งแรกอ่ะคืออลังการอยู่นะสำหรับ One Bangkok นี้นะครับผม โอเคขอเดินก่อนโอเคไปแล้วโอเคตอนนี้เรามาโผล่ที่
บรรทัดทอง
โผล่คือแบบขับรถอยู่เล่นๆแล้วก็มาอยู่แถวนี้แล้วก็เลยแบบแวะเลย
แมปให้เรามาตรงนี้
เออ
แล้วเราก็อยากกิน ร้านขนมปังร้านโปรดของเราเพราะว่ามันอยู่แถวนี้
มีร้านอะไร อ่า อ่า
ให้ทุกคนทายว่าแถวนี้มีร้านอะไร ที่อร่อยทายไม่ถูกเลยเยอะเกิน
เยอะเป็นร้าน
เดี๋ยวเราจะไปเฉลยตอนถึงร้านนะทุกคน
ได้เลย
ระหว่างนี้เราจะเดินไปก่อน
นี่ ตอนนี้ถึงอะไรอะโจ๊กสามย่านอ๋อ ดู กดโปรตอนดึก
ของกินเยอะมาก
นี่ครับระหว่างเดิน มีแมวเมียวเมียวเมียวมันอยู่ดีมันก็มาไอ้นี่นะเหมือนมาอ้อน <laughs> ดูดิ แมวตัวนี้ ยังไม่ถึงร้านเลยนะเนี่ย
เอ้า
เอาไปแล้ว
กลัวเขา
กลัวกลัว
กลัวเขา
<laughs> ใช่ไปต่อไหม
ไปต่อไปต้องไปด้านนี้
อ๋อทะลุตรงนี้ได้
Yes go go ทุกคนร้าน
ถึงแล้วร้านที่ว่าก็คือมนนมสดนั่นเองนะครับผม <laughs> ร้านนี้ของโปรด
TSP ถึงแล้วทุกคนร้านนี้ก็คือมนนมสดนั่นเองคนเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูเมนูไหม
ได้แล้วทุกคนเราได้อาหารมาแล้วครับผมนี่ไฟมันกระพริบหน่อยนะเพราะว่า frame rate กับไอดวงไฟมันไม่ตรงกัน นี่ ได้แล้วอันนี้คือของโปรด
ของโปรดเราเลยทุกคน
ใช่ของโปรด
ก็คือขนมปังสังขยานึ่งกับนมจืด แค่นมจืดอย่างนี้
นี่นมจืดนี่
อันนี้คือชาดำ
ใช่ชาดำของผมเอง
ของน้องเน
ใช่ของผม
เป็นขวด
ใช่
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
200เป๊ะเลย
200เป๊ะ
เป๊ะเลยอ่ะแบบเป๊ะเลยใช่เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนไปกินกันก่อนไป
เป๊ะเลย
let's go
คำสุดท้ายเพราะว่าน้ำจิ้มหมดแล้ว ที่สุดเรากินกับนม อร่อยมาก
โอเคผมสำหรับวันนี้นะครับที่เราได้ไปดู MotoGP นะครับผมเป็นไงบ้างความรู้สึก
สนุกมากแล้วก็ร้อนมากแล้วก็เหนื่อยมากแต่ว่าก็ได้เห็น ก็ดีใจแหละ
ได้เห็นมาร์คนี่ main มาร์ค 93 เนาะ
93นี่93
ใช่ตรงนี้เราก็ติดอยู่ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นนะคะ โอเคเราก็จะกลับบ้านกันแล้วทุกคน
ใช่
เพราะเราง่วงมากไม่ไหวแล้ว ปะ
ทริปนี้ก็จบและเหมือนกล้องรู้ครับ แบตหมดตอนพูดปิดพอดีครับผมแล้วก็ดับไปเลยนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a